นี่นะครับหมอกแล้วก็เมฆนะครับอยู่ตอนนี้เราอยู่สูงกว่า หมอกแล้วก็เมฆตรงนี้นะครับนี่
นี่ผมมานี่เลย
เราจะเดินไปดูฝั่งซ้ายนะครับ เพราะเพราะว่าฝั่งซ้ายนี้เราไม่เคยไปเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ที่พวกเรามากันนี่คือ อ่าจะมียะคา ยะคาสูงสูงยาวๆเต็มเลยนะครับ จะมาไม่ได้แต่รอบนี้นี่คือวัวมากินแล้วนะครับ วัวมากินละ ก็เลยทำให้เรามอง ได้ไกลขึ้น โอ้โห อย่าว่าแต่เราสองคนเลยนะครับขนาดกลุ่ม Enduro เขายังไม่เคยมาจุดนี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่เขามาแต่ฝั่งโน้น นี่ รุ้นจ๋าก็อาจารย์
โอ้ตรงนู้นก็
รู้ฉันยุ่งจ๋า
เนาะ
ใช่แล้วล่ะดูชาโล น่าจะมาสุดได้แค่นี้เนาะ
โอ้ยโคตรโคตรได้แค่นี้ แค่นี้เดี๋ยวดีสุดแล้ว
นี่นะครับน่าจะเป็นคอกวัว
โล่งดีจังเลยเปลี่ยน
โอ้โหวันนี้หมอกเมฆเต็มเลยนะครับภูทับเบิก ผาหัวสิงก็อยู่
มองไม่เห็นเลย
ผาหัวสิงก็อยู่แถวนั้นแหละอืม นี่ครับอยู่ตรงนี้ก็จะเห็น อ่าเห็น เขื่อนน้ำชุนแล้วก็น้ำก้อนะครับข้ามด้วยเขาลูกนึง
น้ำก้ออยู่นู้นน้ำชุนอยู่นี่
นี่น้ำก้ออยู่ตรงนี้นะครับนี่น้ำก้อ ส่วนข้ามเขามาฝั่งขวานี้คือน้ำชุน ถาม
ขาว
ถามว่า
ถนนหมายเลขสิบสอง
นี่น้ำก้อน้ำชุน